สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วงของ Money Style กับสไตล์การออมการลงทุนของบุคคลต้นแบบค่ะ และในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณมนตรี ศรไพศาลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์กิมเอ็งประเทศไทยจำกัดมหาชนมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณมนตรีค่ะทำงานก็ค่อนข้างหนักกันนะคะในแต่ละวันมีการบริหารจัดการในเรื่องของเวลาอย่างไรบ้างอะคะ
ครับ ครับผม ครับเราก็มีความสนุกสนานในการทำงาน
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยถ้าเผื่อเรารู้สึกรักงานที่เราทำเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันมีความหมายต่อสังคมคุ้มกับที่เราเกิดมาในโลกนี้ถูกสร้างมาในโลกนี้เนี่ยมาทำงานก็สนุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่คิดมากไม่ได้ถึงกับเป็นคนที่วินัยจัดในเรื่องของว่าจะต้องแบ่งเวลาอย่างไรแต่ว่า
ค่ะ
ก็ถึงเวลาทำงานก็มาทำงานแล้วก็ถ้ามีเวลาอาจจะต้องยืดเวลาทำงานออกไปเช่นในช่วงตอนเย็นต้องไปเเรียกว่าทานข้าวกับลูกค้าหรือว่าอาจจะต้องมีการประชุมเอยอะไรเอ่ยเนี่ยเราก็ไม่มีปัญหาไม่มีความอึดอัดไม่มีความเหนื่อยยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดเวลาให้กับครอบครัว
ค่ะ
หลายคนเนี่ยที่เป็นผู้บริหารอาจจะเลยจุดที่เรียกว่ารู้สึกว่าเรื่องของครอบครัวนี่บางทีก็ต้องยอมจัดเอาไว้ทีหลังเพื่อให้งานเนี่ยมันสำเร็จก่อนเนี่ย
ค่ะ
ในหลายๆครั้งมันอาจจะทำให้ในภายหลังเนี่ยมันมีปัญหาพัวพันมากแล้วก็ทำให้เราเนี่ยก็หมดกำลังใจเพราะว่า
ค่ะ
เรื่องของครอบครัวนั้นเป็นเรื่องหัวใจเป็นเรื่องของความสุขในชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีความสมดุลในเรื่องของชีวิตทำงานชีวิตครอบครัวแล้วก็การที่จะทำประโยชน์ด้านอื่นๆเช่นผมเองก็มีโอกาสไปคริสตจักรมั่งแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะร่วมกับคริสตจักรไปทำพันธกิจในที่ต่างๆคริสต์มาสที่แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปที่เรือนจำเพื่อที่จะไปให้ความหวังกับคนที่อยู่ข้างในที่เขาขาดโอกาสแล้วก็อยากจะให้กำลังใจเขาในการเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นชีวิตที่มีคุณค่าและก็มีพลัง
ค่ะ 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 ค่ะคุณมนตรีค่ะเรามีวิธีการบริหารเงินในกระเป๋าของเรายังไงอะคะทุกวันนี้รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างอะคะ
ครับ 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 จริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่าเรากำลังอยู่ในสภาวะการพัฒนาประเทศที่
ค่ะ
เริ่มใกล้เคียงกับประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศ
ค่ะ
คือเอ่อเราจะไปคาดหวังว่าดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เหมือนแต่ก่อนเนี่ยคงยากละในขณะที่เราก็จะเห็นว่าราคาสินค้าต่างๆเนี่ยมันเคลื่อนไหวแบบชนิดที่เราเรียกว่าเราควบคุมไม่ได้นะครับเช่นเรื่องของราคาน้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ยบางทีมันอาจจะนำไปสู่เงินเฟ้อที่เอ่อเราเองเราก็ไม่สามารถจะควบคุมมันได้แล้วอยาก
ค่ะ ค่ะ
จ่ายน้ำมันราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแต่มันอาจจะต้องไป สามถึงสี่สิบ บาทเราก็
ค่ะ
ต้องจำยอมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักที่เขาได้ศึกษามาแล้วทั่วโลกเนี่ยเขาพบว่าการออมเงินที่จะทำให้ทันกับเงินเฟ้อเนี่ย แทบจะมีอยู่ทางเดียวคือลงทุนในหุ้นนะครับเพราะว่าพอน้ำมันแพงเนี่ยหุ้นบางหุ้นเช่นหุ้นกลุ่มปตทกลุ่มพลังงานก็จะมีราคาขึ้นไปเพื่อที่จะให้กำไรกับบริษัทได้มากขึ้นเพราะราคามันสูงขึ้นนะครับอย่างนี้เนี่ยผลตอบแทนที่เราได้ก็จะชดเชยกับราคาของพลังงานที่เราต้องจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยึดหลักอย่างนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องของสไตล์การลงทุนเนี่ยต้องยอมรับว่าปรับเปลี่ยนไปตามเวลาอย่างผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเเริ่มชีวิตทำงานเนี่ยด้วยฐานะที่เรียกว่าเป็นคนธรรมดามากนะฮะก็คือว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
นั่งรถเมล์ไปมหาวิทยาลัย ตอนใกล้จะจบก็มีสตังค์ซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งเพราะไปสอนหนังสือตอนเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็
ค่ะ
ก็ใช้ชีวิตเช่นนั้นมา เราก็เลยเรียกว่าไม่มีเงินออมตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แต่สิ่งแรกที่เราทำก็คือเราซื้อประกัน นะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าชีวิตเราแข็งแรงอยู่เนี่ยเราดูแลภรรยากับลูกได้แต่ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยเราก็อย่างน้อยถ้าเผื่อว่าได้เงินกลับมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เงินก้อนนั้นก็ยังได้ดูแลภรรยากับลูกเราได้นะ
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นก็ให้ความสำคัญกับเรื่องประกันแต่ถัดมาเนี่ยผมเองก็ได้ใส่ใจว่าเออถ้าพอเราเริ่มมีเงินเก็บ
ค่ะ
เราก็จะเริ่มแบ่งเข้ามาลงทุนในหุ้นแล้วยิ่งยุคหลังเนี่ยเรามีกองทุนประเภท อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ
ค่ะ
ช่วยเรื่องของภาษีด้วย ส่วนใหญ่แล้วกองเหล่านี้ที่ผมเลือกเนี่ยผมจะเลือกหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าหลักการก็คือว่าทุกอย่างของการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยง
ค่ะ
ผลตอบแทนเนี่ยมันเป็นค่าของความเสี่ยง
ค่ะ
แต่สิ่งที่ดีก็คือว่าถ้าเราลงหุ้นในระยะเวลาที่ยาวนานมากๆสิบปียี่สิบปีเนี่ยโดยทฤษฎีแล้วโดยหลักสถิติมันจะทำให้ความเสี่ยงเฉลี่ยเนี่ยลดลงมันจะผ่านขาขึ้นผ่านขาลงแล้วผลออกมาเนี่ยจากสถิติที่ผ่านมาก็คือว่ามันจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าเทียบกับเงินฝากในอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อเคยมีคนคำนวณว่าจากเงินตั้งต้นล้านบาทเดินไปด้วยดอกเบี้ยสัก สามเปอร์เซ็นต์ ครบประมาณแปดปีเนี่ยมันจะได้ประมาณ ล้านสี่แสนแต่ถ้าเผื่อว่าเดินไปด้วยผลตอบแทนประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
จากล้านหนึ่งมันจะเป็นสองล้านสี่เพราะฉะนั้นผลต่างมันเป็นล้านบาทนะครับตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเผื่อเรา ออมโดยที่ไม่คำนึงเลยว่าเออโอเคก็ต้องไม่เสี่ยงเลยอย่างเงี้ยมันก็น่าเสียดายแต่ถ้าเรารู้ว่าโอเคถึงแม้จะเสี่ยงเราก็ต้องระมัดระวังไม่อยากให้มันเสี่ยงมากเกินไป
ค่ะ
ลงหุ้นก็ลงหุ้นดีๆนะครับเช่นลงหุ้นตะกร้าลงหุ้น เซ็ต ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวหุ้นมันเองเนี่ยมันช่วยกำจัดความเสี่ยงกันเองด้วยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเวลาเราลงยาวๆเนี่ยมันจะคุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เรียนได้ว่าในช่วงที่เรายังมีเวลาอีกนานกว่าจะถึงเกษียณเพื่อจะใช้เงินที่เราออมเนี่ยผมคิดว่ามันก็คุ้มค่าที่จะลงหุ้นทั้งหมดนะครับในขณะเดียวกันพอเรามีเงินอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มอยากเก็งกำไร
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะอย่างเนี้ยเราก็ต้องแบ่งว่าส่วนที่เป็นหลักอาจจะสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เราคิดว่าเออบางทีเรา ด้วยความที่เราเข้าใจปัจจัยพื้นฐานแล้วเรา
ค่ะ
คาดการได้อ่านงานวิจัยแล้วเราคิดว่าประมาณได้เนี่ยนะฮะเราก็อาจจะไปแบ่งซื้อหุ้นบ้างนะครับแต่ว่าหลังๆด้วยหน้าที่การงานก็ทำน้อยลงเพราะว่าเวลาไปทำแล้วมันเสียเวลาแล้วก็ขณะเดียวกันบางทีมันอาจจะเริ่มเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
conflict of interest นะครับแล้วก็อาจจะไม่เป็นธรรมกับหน้าที่การงานก็เลยตอนหลังก็ไม่ค่อยได้ได้ไปทำอย่างนั้นเท่าไหร่ก็ใช้ลงทุนหุ้นหลักหุ้นตะกร้านะครับแล้วก็ลงทุนระยะยาวครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์การออมการลงทุนค่ะ ที่น่าสนใจทีเดียวหวังว่าคุณผู้ชมคงสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันสาวิตรีแก้วมณีและคุณมนตรี ศรไพศาลลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ